สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TNN Tech Reports กับผมอู Spin9ครับ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวงเทคโนโลยีกันนะครับ การแพร่ระบาดของไวรัสรอบนี้นะครับทำให้เกิดการตั้งคำถามครับว่าการไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลจะยังคงเป็นรูปแบบเดิมอยู่หรือไม่นะครับ เพราะว่าผู้คนก็กลัวการไปโรงพยาบาลนะครับลดโอกาสที่ตัวเองจะติดเชื้อลงไปได้ ดังนั้นการไปพบแพทย์เพื่อตรวจโรคแบบตัวต่อตัวอาจจะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยี วันนี้เราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันครับ โรงพยาบาลกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่คนในยุคปัจจุบันต้องการหลีกเลี่ยงมากที่สุดนะครับ เนื่องจากกลัวว่าจะมีเชื้อปนเปื้อนอยู่ตามจุดต่างๆ ทำให้ผู้ให้บริการสาธารณสุขต้องปรับตัวด้วยการตรวจผ่านโทรศัพท์ หรือแอปพลิเคชันวิดีโอออนไลน์แทนการวินิจฉัยตัวต่อตัว เมื่อเกิดความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนอย่างกระทันหันทำให้รัฐบาลของหลายประเทศต้องปรับกฎข้อบังคับใหม่ให้เข้ากับสถานการณ์นะครับอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาที่ลดข้อจำกัดของการทำ telemedicine หรือว่าระบบแพทย์ทางไกลลง เพื่อให้คนสามารถเข้าถึงการพูดคุยกับแพทย์ผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Skype หรือ FaceTime ได้มากขึ้น สถิติจากทั่วโลกระบุว่า 58% ของประเทศที่ทำการสำรวจมีการใช้ telemedicine โดยตัวเลขลดลงเหลือ 42% ในกลุ่มประเทศที่มีรายได้ต่ำ ในขณะที่อังกฤษมีการพบแพทย์ระยะไกล 1.2 ล้านครั้งต่อวัน ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามการพบแพทย์ผ่านโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอลก็มีอุปสรรคอยู่ไม่น้อยนะครับ เริ่มตั้งแต่ความไม่พร้อมทางด้านเทคโนโลยี อย่างเช่นไมโครโฟนมีปัญหาหรือว่าเสียงรบกวนจากรอบข้าง ในขณะที่ผู้ป่วยบางกลุ่มที่มีความอ่อนไหว อาจจะไม่สามารถพูดถึงการถูกปฏิบัติในทางมิชอบภายในบ้านของตัวเองได้ ส่วนผู้สูงวัยก็อาจจะเจอกำแพงทางด้านเทคโนโลยีนะครับทำให้ไม่สามารถใช้เครื่องมือในการทำ telemedicine ได้ แม้ว่า telemedicine จะดูเป็นเรื่องใหม่ในยุคอินเทอร์เน็ต แต่อันที่จริงนี่เป็นสิ่งที่มีมานานหลายทศวรรษแล้วนะครับ โดยได้รับการพัฒนาควบคู่ไปกับเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสาร Telemedicine ได้รับความสนใจอย่างมากในยุค 60 ซึ่งเป็นช่วงของการแข่งขันด้านการสำรวจอวกาศ และในตอนนี้ก็กลับมาได้รับการพูดถึงมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้เราได้เห็นครับว่า telemedicine สามารถช่วยเชื่อมโยงบุคลากรทางการแพทย์ เข้ากับผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและมีหมอไม่เพียงพอ ซึ่งหากไม่มี telemedicine แล้ว ผู้ป่วยเหล่านี้อาจจะต้องหันไปขอคำปรึกษาจากคนที่ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้ สิ่งที่จะมาควบคู่กับ telemedicine ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องวัดอุณหภูมิ เครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว อุปกรณ์อัจฉริยะที่สามารถวัดสัญญาณชีพต่างๆ และเซ็นเซอร์ในนาฬิกาและสมาร์ทโฟน ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้แพทย์สามารถคอยตรวจเฝ้าดูอาการของผู้ป่วยจากระยะไกลได้ ดังนั้นจึงคาดการณ์ได้ไม่ยากเลยนะครับว่าเราจะได้เห็นการใช้ telemedicine มากขึ้นหลังจากนี้ และจะถูกยกระดับให้มีความซับซ้อนสูงขึ้นอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ TNN Tech Reports ประจำวันนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวงเทคโนโลยีแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง TNN นะครับ ผมอุสปินนายครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ